สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับเจอกันวันเสาร์ที่30ธันวาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการมวยตู้นะครับวันนี้ก็จะวิจารณ์3รายการนะครับก็คือรายการมวยดีวิถีไทยนะครับรายการแรกนะครับไปดู รายการมวยดีวิถีไทยนะครับมาตอนเที่ยง15ทางช่อง3นะครับคู่ที่1นะครับชูสวนซัมรูนฟาร์มนะครับวันนี้เจอกับเจ้ารักสยามส.บุญมีฤทธิ์นะครับ ชูสวนนี่มวยจากอุบลนะครับซ้อมส.สมหมายนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้า เคียวเฮนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้ารักสยามนะครับรักสยามส.บุญมีฤทธิ์นะครับมวยจากกระบี่นะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้คัมภีร์เทวดานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าชูสวนนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับวันนี้เจอกับโกโก้หมอรัตนบัณฑิตนะครับหรือว่าเจ้าโกโก้แปะมินบุรีนะครับโอเล่เล็กนี่มวยจากปทุมนะครับซ้อมที่ก่อกลมเกลียวที่ปทุมธานีนะครับประเภท สูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้ากุมารดอยนะครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ขณะที่คู่ชกนะครับโกโก้หมอรัตนบัณฑิตนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับมวยซ้ายนะครับซ้ายหวานเจี๊ยบฉายาแก่ผลงานไฟล่าสุดก็แพ้ขุนศึกเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่โอเล่เล็กนะครับโอเล่เล็กสอแก่นใจนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับ คู่เอกนะครับสองฝั่งของ FA Group ครับวันนี้เจอกับ น้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับสองฝั่งโขงนี่มวยจากหนองคายนะครับ หนองคายลูกครึ่งคุณพ่อเป็นคนไทยคุณแม่เป็นคนลาวนะครับก็มวยเข่านะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน FA Group นะครับผลงานก็มีแพ้เด่นพยัคฆ์นะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับนี่ก็มวยจากขอนแก่นนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้บัวเขียวนะครับแพ้บัวเขียวภูเก็ตไฟขับนะครับคู่นี้ชอบไปที่น้ำพองน้อยนะครับน้ำพองน้อยสอสมหมายนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับ ซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะครับวันนี้เจอกับเจ้าไฟพยัคฆ์ ต่อแย้มสวนนะครับซุปเปอร์แบงค์เจอกับไฟพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์แบงค์นะครับซุปเปอร์แบงค์ต่อแย้มสวนนะครับไปต่อรายการที่2นะครับรายการที่2ก็คือรายการมวยดีวิถีไทยนะครับทาง ช่อง9นะครับทางช่อง9ไปดูคู่มวยนะครับที่เวทีจิตรเมืองนนท์นะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยครับเจอกับโรเบิร์ตจอเมืองศรีนะครับเพชรพยัคฆ์มวยจากกรุงเทพนะครับมวยบูครับเตะหนักต่อยแรงผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้าเมสซี่นะครับขณะที่คู่ชกนะครับโรเบิร์ต ก็มวยจากจังหวัดระยองนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่3สินสมุทรนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกยกที่2เจ้าฟ้าแลบนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่โรเบิร์ตนะครับโรเบิร์ตจอเมืองศรีนะครับแล้วก็คู่ที่ คู่ที่3นะครับเลิศศิลาจิตรเมืองนนท์นะครับเจอกับเอกบุรพาโอลูกอูนะครับเลิศศิลาเจอกับเอกบุรพานะครับเลิศศิลานี่มวยจากสุรินทร์นะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่3เจ้าฟีโน่นะครับแล้วก็ชนะสายนครขณะที่คู่ชกนะครับเอกบุรพานะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้พลอยทวีศักดิ์นะครับคู่นี้ชอบที่เลิศศิลานะครับเลิศศิลาจิตรเมืองนนท์นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานจิตรเมืองนนท์ด้วยแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่ที่4คู่เอกนะครับเจ้าชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองนะครับเจอกับพงศิริสสต้อยแปดริ้วนะครับชาญยุทธเจอกับพงศิรินะครับคู่นี้ชอบชาญยุทธนะครับชอบจังหวะฝีมือเจ้าชาญยุทธนะครับแล้วไปตามต่อรายการที่3นะครับรายการศึกจิตรเมืองนนท์นะครับมารอบค่ำเลยนะ 6:10 น.นะครับคู่ที่1นะครับดาวมรกตสกสุไหงยิมนะครับเจอกับโปเต้นะครับคู่นี้ชอบดาวมรกตนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับลุงลาวีสิทธินิวัฒน์นะครับเจอกับสอนศึกกกัมปนาทนะครับลุงลาวีมวยจากกระบี่นะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าตะวันฉายขณะที่คู่ชกนะครับสอนศึกนะครับ สอนศึกมวยจากระยองไฟล่าสุดก็แพ้ฟาวยกที่3เจ้าเพชรวานอนนะครับคู่นี้ชอบลุงลาวีนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับจงสนั่นสิทธนายเคนะครับเจอกับนิเชาววิริยกุลนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าจงสนั่นนะครับจงสนั่นสิทธนายเคนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับคู่เอก ส่งชนะต่อบุสลีนะครับเจอกับสีกักสุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่งชนะมวยจากบุรีรัมย์นะครับประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับผลงานก็มีแพ้น้องบิวนะครับไฟล่าสุดขณะที่สีกักนะครับมวยจากสกลนครนะครับไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเพชรสีคิวนะครับคู่นี้ชอบไปที่ส่งชนะนะครับส่งชนะต่อบุสลีนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับ3รายการก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ